ที่ได้รับโอกาสให้เข้าไปถ่ายทำเป็นสถานที่สำหรับถ่ายทำค่ะ โดยภายในตำหนักจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ไปชมกันค่ะ
ถือเป็นฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักอีกฉากหนึ่งในละครเรื่องรักพลิกล็อกของผู้จัดป้ายแดงติ๊กกัญญารัตน์ที่ครั้งนี้ก็ได้ยกกองมาเซตฉากถ่ายทำกับสถานที่สวยๆที่พระตำหนักชมดงหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยสถานที่แห่งนี้ได้เปิดให้กองละครได้เข้าไปถ่ายทำกันเป็นครั้งแรกจึงได้มีการเก็บภาพสวยๆมาฝากกันแบบจุใจกับฉากถ่ายแบบโฆษณาของเพื่อนคณินและออมสุชาโดยมีสายไหมมณีรัตน์เป็นดีไซเนอร์และเป็นแม่งานในครั้งนี้พร้อมทั้งปีเตอร์เดนแมนที่มาร่วมเข้าฉากด้วยซึ่งต้องไปถ่ายทำกันกลางสระน้ำค่ะโดยออมก็ต้องแสดงเหมือนว่าถ่ายแบบไม่เป็นและทำอิดออดที่จะร่วมงานกับเพื่อนแต่สิ่งที่ออมแสดงออกมากลับดูน่ารักปนตลกจนเพื่อนๆนั้นถึงกับแซวแบบนี้ค่ะ
พี่ออมแสดงได้ตลกมากไหนลอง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 
โพสต์ตามคำสั่งเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ตอน
เอาแต่โพสตามคำสั่งมากเกินไป
ยังไง ยังไงนะ
มากเกินไปสมมติ
ไม่ตอนแรกที่เห็นทุกคนขำก็เฮ้ยทุกคนแสดงดีมากเหมือนขำแบบขำเนียนมากทุกคนเป็นนักแสดงที่ดีมาก พอคัดผู้ถามเฮ้ยทุกคนขำเก่งมากทุกคนพี่ขำกันจริงๆ
เดี๋ยวนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวนึกภาพไม่ออกอ่ะไหนคุณนวิยาค่ะลองแบบ
ทุกคนขำกันจริงๆ
relax นะคะ ปล่อยปากดูค่ะ ปล่อยปากข้างบน
หัวเราะครับหัวเราะ
ลองหัวเราะค่ะ เอาให้มันธรรมชาติค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวให้เขาไปดูจริงๆ
อ๋อเหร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 อ
พอแล้ว ขอเมาส์อย่างหนึ่งขออย่างเดียว
น้ำจิ้มแค่นี้ ได้ค่ะ
อะไรล่ะ
45 องศาบิดตัว 45 องศาครับ แล้วมีการบอกกิติพัฒน์เอ้าบิดตัวสิ
ก็พยายามใส่มุกเข้าไป เป็นซีนที่แบบก็ถ้าคนดูได้ดูก็น่าจะสนุกกันนะคะค่ะยังไงก็ขอฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะรวมถึงซีนนี้ที่พวกเรามาถ่ายกันนะคะก็เป็นซีนที่สนุกมากก็รวมถึงสถานที่ที่เรามาถ่ายทำด้วยค่ะก็ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วก็สวยมากๆค่ะถือว่าเราเป็นแบบว่าละครเรื่องแรกที่ได้มาถ่ายเลยค่ะที่พระตำหนักชมดงที่หัวหินนะคะฝากติดตามด้วยแล้วก็รวมถึงละครของเราที่น่าจะ
ใช่ค่ะ
on air กันในปีหน้าเนาะฝากด้วยนะคะ
หลังจากนี้กองละครเรื่องรักพลิกล็อกก็จะมีการถ่ายทำฉากเต้นแทงโก้ของเพื่อนคณินและสายไหมมณีรัตน์ซึ่งทีมงานโต๊ะข่าวบันเทิงจะตามไปเก็บภาพมาให้ได้ชมกันค่ะ
อย่างนี้นะคะที่อยากได้
ณัฐวรัญญามหิทธิรายงาน
ค่ะโหสวยมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
นักแสดงก็อารมณ์ดีกันทุกคน
แปลว่าแสดงเก่งแล้วนะคะออมถ้าสามารถแสดงแล้วทุกคนหัวเราะได้
โอ้ออมนี่เขามีแฟนคลับนะจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ชอบเขามากเลยทีเดียวนะคะโต๊ะข่าว